โอ้ล็อกทำไมวะด้วยกัน ล็อกทำไมวะ กุญแจ กุญแจก็ไม่มี ต้องรีบเข้างานพังเลยกัน พังไงก็ไม่พังแข็งยังวะ
เฮ้ย
อ๋อ
แล้วทำไมไม่ไปทางนั้นนะฮะ
พี่ขึ้นมาทำอะไรก่อนเอางี้ดีกว่า
เออ แล้วขึ้นมาทำอะไรนั่นดิ
แล้วทำไมพี่ไม่ออกมาทางนี้มาบอกผมอ่ะ
ไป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  ไปไปไป
ทำไมมันแข็งยังอ่ะประตูเนี่ยมันยังไงเนี่ยเปิดก็ไม่ได้กุญแจก็ล็อก
มันก็ต้องแข็งแรงสิ นี่มันตะแกรงเหล็กฉีกนะ
ตะแกรงในฉีกอะไรแข็งนักหนาถีบไงก็ไม่พัง
ก็นี่มันตะแกรง XS สี่สิบสาม ขนาดรู ยี่สิบสองคูณห้าสิบจุดแปด มิล ความหนา สามจุดสอง มิล สันตะแกรง สามจุดห้า มิล
มันต้องบอกละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วนี่ก็ออกแบบเองนะเนี่ย
ออกแบบอะไร
เอ้าก็ออกแบบตะแกรงเหล็กฉีกตะกะถีบอยู่นี่ไง
ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามวิลเลจ แล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท siam view thailand.